สวัสดีครับ GO AND SEE แบบบ้านๆนะครับ กับผมคนเดินทางแบบบ้านๆนะครับ วันนี้จะมาเสนอเรื่องภูมินามนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้ได้ไปที่บ้านจำตาเหินตำบลทาศพเศร้าอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนนะครับ สงสัยมานานแล้วว่าจำตาเหิน ชื่อหมู่บ้านนี้มันชื่ออะไรนะครับ สืบเสาะ เลาะหาข้อมูลไปเรื่อย ก็มาได้สรุปที่ว่าคำว่าจำเนี่ยนะครับ เป็นแอ่งน้ำที่ไม่ค่อยแห้งเหือด เป็นที่ชุ่มน้ำนะครับ ส่วนตาเหินนะครับ หรือภาษาภาคกลางเรียกว่าสเลเต ภาษาอีสานเรียกว่าสเลเตนะครับ ภาษาภาคกลางเรียกว่ามหาหงส์เป็นต้นไม้ล้มลุก มีดอกสีขาว สีเหลืองนะครับ สีส้ม สีชมพู และอาจมีสีอื่นๆนะครับ เป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมอ่อนๆ มักห้ามหญิงสาววัยรุ่นนะครับนำมาทัดหูหรือมาคล้องคอ เพราะให้ผลทางด้าน มันมีกลิ่นนะมันมีกลิ่นที่เย้ายวนใจชายนะครับ แล้วก็ ห้ามปลูกใกล้ห้องนอนกับผู้หญิงสาวนะครับต้นของ ตาเหินหรือสเลเตหรือมหาหงส์เนี่ยนะครับ มีต้นคล้ายต้นขิงต้นข่าชอบขึ้นในที่ลุ่มน้ำ ก็ทำให้นึกถึงชื่อบ้านนามเมืองนะครับ ที่ทางภูมิศาสตร์เขาเรียกว่าภูมินามนะครับ ภูมินามเนี่ยเป็นชื่อของสถานที่ เพื่อให้เราได้รู้ความเป็นมาของสถานที่นั้นๆนะครับ นะฮะอาจจะแบ่งออกเป็นในลักษณะของการเรียกชื่อหรือการตั้งชื่อตาม 1. ลักษณะของภูมิศาสตร์ ภูมิประเทศนะฮะภูมิประเทศหรือตามลักษณะธรรมชาติของพื้นที่นั้น 2. ชื่อหมู่บ้านหรือชื่อเมืองนั้นๆตามชื่อของพันไม้นะครับ 3. ตามชื่อสัตว์ 4. ตามตำนาน 5. ตามเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ท้องถิ่น 6. ตามตำแหน่งของบุคคล 7. ตามความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องสิริมงคลนะครับ 8. ตามการประกอบอาชีพ นะครับ 9. ตามกลุ่มชาติพันธุ์ 10. ตามชื่อวัด 11. จากการแยกหมู่บ้านเดิมแล้วมาตั้งหมู่บ้านใหม่แต่ยังคงรักษาชื่อเดิมไว้ 12. แยกจากหมู่บ้านเดิม มาตั้งหมู่บ้านใหม่แล้วก็ใช้ชื่อใหม่ 13. ตามนโยบายของรัฐ 14. ตามการแบ่งเขตการปกครองของรัฐแต่ยังคงชื่อหมู่บ้านเดิมไว้ นะครับ ทั้ง 14 ประเภทของการตั้งชื่อหมู่บ้านนี้นะครับนำมาจากงานวิจัยเรื่องการศึกษาความหมาย และคุณค่าของภูมินามจากตำนานพื้นบ้านในอำเภอแม่ทานะครับ นะฮะ อันนี้ก็คือที่มาที่ไปของการตั้งชื่อ นะครับของสถานที่ต่างๆนะครับ แล้วก็อาจจะรวมไปถึงกระทั่งตามชื่อหมู่บ้านจัดสรรต่างๆด้วยเหมือนกันนะครับว่ามีที่มาที่ไปยังไงแล้วในปัจจุบันนี้หลายๆคนก็มักจะเอาชื่อตัวเองนามสกุลนะครับหรือ ความหมายของครอบครัวมาตั้งเป็นชื่อของบ้านตัวเองก็เป็นไปได้นะครับ Go and see แบบบ้านๆ ให้ความหมายของคำว่าภูมินามนะครับ ส่วนเราจะไปหาภูมินาม พยายามจะหาภูมินามเอาใกล้ๆก่อนในพื้นที่ที่ผมอยู่ก่อนก็คือจังหวัดลำพูน ต่อไปก็จะพยายามขยายออกไปทางภาคอีสานนะครับภาคเหนือทั้งภาคเหนือก่อน แล้วไปอีสานภาคกลางภาคใต้นะครับ ซึ่งก็มีที่ เรียกชื่อแตกต่างกันไปนะครับ แม้กระทั่งชื่อจังหวัดเองก็ตามนะครับ ซึ่งมีทั้งชื่อเก่าและชื่อใหม่นะครับ ขอบคุณครับ